เยียวยาขอบคุณค่ะต้องขอบคุณรัฐบาลไม่ได้ขอบคุณผมนะครับแต่เงินนี้เป็นเงินกู้นะฮะใช้วงเงินกู้มาหมุนเงินออกมาให้นะฮะเอ่อก็เป็นเรื่องของคนละเอ่ออะไรนะเยียวยาไปนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเท่าที่ฟังท่าน ท่านรัฐมนตรีคลังฟังท่านรัฐมนตรีคลังอธิบายเนี่ยก็คงจะเป็นการลงทะเบียนนะฮะ ลงทะเบียนเหมือนเดิมครั้งที่แล้วเนี่ยเราใช้คำว่าเราไม่ทิ้งกันแต่ครั้งนี้เนี่ยเราน่าจะใช้คำว่าคำนี้อาจจะปรับเปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับผมไม่ทราบเหมือนกันแต่คำที่เขาจะใช้ก็คือลงทะเบียนเราชนะนะครับ ใช้คำว่าเราชนะนะฮะ ก็เป็นการจ่ายเยียวยานะฮะสองเดือนด้วยกัน เอ่อเท่าที่คุยกับแหล่งข่าวนะฮะเอาเรื่องของเยียวยาก่อนคุยกับแหล่งข่าวเนี่ย สามพันห้าร้อย สองเดือนนี้เนี่ย ตอนนี้คุยกันในคอรอมอแล้วและต่อไปทั้งคลังทั้งสำนักงบทั้งสภาพัฒน์ก็ไปคุยกันว่าเอ๊ะรูปแบบเนี่ย เราจะให้มัน มันไม่มีปัญหาเหมือนครั้งที่แล้ว เหมือนคนละเอ่อเหมือนเราไม่ทิ้งกันครั้งที่แล้วเนี่ยจะทำยังไง ก็จะมีการคุยกันนะครับว่าหนึ่งก็คือแน่นอนละมันต้องมีการลงทะเบียน ลงทะเบียนก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม อันนี้ชื่ออาจจะเปลี่ยนนะฮะชื่ออาจจะเปลี่ยนอาจจะไม่ใช่คำว่าเราชนะก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องเข้าที่ประชุมอีกแต่ว่าท่านรัฐมนตรีคลังบอกว่าเราชนะอ่ะเราชนะก็เราชนะไปก่อนนะครับ ลงทะเบียนแล้วแล้วเขาก็จะไปคุยกันว่ามันจะมีวิธีการอะไรพวกนี้คงคุยกันนะฮะ วิธีการอะไรที่ทำให้มันง่ายขึ้น ครั้งที่แล้วเนี่ยเราไม่ทิ้งกันมีการแบ่งอาชีพใช่ไหมฮะอาชีพนี้อาชีพนี้ได้อาชีพนั้นไม่ได้เอ๊ะ มันก็ดูว่าคนนั้นตกหล่นคนนี้ตกหล่นคนนั้นได้คนนี้ไม่ได้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะคุยกันต่อนะครับว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยจะทำยังไงพอลงทะเบียนไปแล้ว หรือหรือหรือนะฮะอันนี้ใช้คำว่าหรือเพราะยังไม่แน่นอนหรือตัดสิทธิ์ไปเลยเช่น ข้าราชการไม่ได้ เอาแน่นอนนะฮะเยียวยาข้าราชการไม่ได้อยู่แล้วนะคุณเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจไม่ได้ แต่นอกนั้นได้หมด อย่างเงี้ยมันก็ลดความซ้ำซ้อนถูกไหมฮะ อาจจะเป็นตัดอาชีพบางอาชีพที่ คุณ ได้รับเงินเดือนอยู่แล้วเงินเดือนประจำเช่นตัดข้าราชการออกไปตัดรัฐวิสาหกิจออกไปก็จะเหลือคนกลุ่มก้อนกลุ่มก้อนหนึ่งที่จะได้รับ สามพันห้าร้อย เป็นเวลาสองเดือนคนก็บอกว่ามีคนตั้งข้อสังเกตแล้วก็ถามมาว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันจะได้เพราะเฉพาะพื้นที่ที่ เอ่อยี่สิบแปดจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงโควิดไหมถามมาแล้วนะครับ ให้ครอบคลุมกันทั้งประเทศนะฮะเพราะว่า ทุกคนก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ทุกคนเดือดร้อนนะฮะแต่ทีนี้กำลังจะแยกกลุ่มว่าเอ๊ะกลุ่มไหนจะยังไงกันบ้างกลุ่มไหนได้กลุ่มไหนไม่ได้อาชีพไหนอะไรยังไงแต่ว่าทำให้ง่ายขึ้นเท่าที่คุยมานะฮะคุยกับผู้ใหญ่มาเขาบอกจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น อ่าควรเป็นแบบนี้ค่ะใช่ก็คือจะตัดเฉพาะส่วนที่ไม่น่าจะได้เช่นตัด ข้าราชการออกไป ตัดรัฐวิสาหกิจออกไปตัดคนมีสตังค์ออกไปหลายคนก็เลยถามว่าเอาแล้วเขาจะตัดคนมีสตังค์จะดูได้ยังไงว่าคนนี้รวยคนนั้นจน ดูเรื่อง การจ่ายภาษีไงครับ ดูเรื่องการเสียภาษีดูเรื่องการจดทะเบียนเพราะว่าเรามีฐานข้อมูลอยู่แล้วก็จะเอาพวกนี้มาคุยกันครับว่าเราจะตัดคนพวกนี้ออกแล้วจะให้เหลือกลุ่มก้อนหนึ่งที่เขาเดือดร้อนแล้วก็ได้รับผลกระทบจริงๆก็ คงจะชัดเจนวันสองวันนี้นะฮะเดี๋ยวคงมีข่าว ขอบคุณข่าวสารดีโลขอบคุณครับ อ๋อโจว่ะโจว่ะโจได้หรือเปล่าโจได้หรือเปล่าเนี่ยรอบนี้เพื่อนโจเรา ถูกไหมครับอันเนี้ยอันเนี้ยคือคือ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม ที่จะเป็นการจ่ายเงินเยียวยาชื่อเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีแต่ท่านที่คลังต่อบอกเอาชื่อนี้ไปก่อนเอาก็ชื่อนี้ก็ชื่อนี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะมีมาตรการนะครับทีนี้หลายคนถามเนี่ย เกษตรกรจะได้ไหมคือเดี๋ยวเดี๋ยววันสองวันนี้เขาจะคุยกันนะฮะว่าตัดเฉพาะบางส่วนที่ไม่ได้เช่นข้าราชการรัฐวิสาหกิจไม่ได้แน่นอนตัดออกไปนอกนั้นตัดคนรวยออกไปให้เหลือเฉพาะกลุ่มก้อนคนที่ได้ทั้งประเทศจะเหลือเท่าไหร่ ถูกไหมฮะแล้วหนึ่งคือลงทะเบียนแหละ หนึ่งคือลงทะเบียนสองคือเอ๊ะ ลงทะเบียนแล้วมันก็จะมี เอาโจไม่ได้เหรอ ช่างภาพจะได้ไหมน่าจะได้ครับช่างภาพจะได้ คุณลีสวัสดีครับ แล้วจะมีอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งที่หนึ่ง ตาสีตาสา สองคือคนที่ไม่มีระบบโทรศัพท์ที่จะสามารถสมัครได้กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยเท่าที่คุยกับผู้ใหญ่เนี่ย เขาก็บอกเหมือนกันว่าก็คุยอยู่ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะมีวิธีการยังไงให้กลุ่มคนก้อนเนี้ย เขาได้เงินเยียวยาด้วย ก็ก็ผมก็ฝากไปบอกว่าช่วยพิจารณาถึงคนเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วมันก็มีบางส่วนที่เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงในการลงทะเบียนได้ เขาไม่มีสิทธิ์นะแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะขอหารือในที่ประชุมด้วยว่าจะมีมาตรการยังไงหรือจะมีหน่วยงานอะไรหรือจะมีเครือข่ายองค์กรอะไรที่จะสามารถ ช่วยช่วยเหลือคนที่ เข้าไม่ถึงเหล่านี้ได้ เดี๋ยวรอดูนะฮะ เดี๋ยวรอดู ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆคนที่ติดตามขอบคุณ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย คนที่ติดตามนะฮะยังคงเหนียวแน่นกันเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งคืออ่ะ เอ่อคนละครึ่งเรียบร้อยแล้ว เยียวยาเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะแล้ววันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของอ่าค่าน้ำค่าไฟลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะมีเรทของเขานะฮะว่าใช้มากเท่าไหร่ใช้น้อยเท่าไหร่เดี๋ยวคงจะมีเดี๋ยวผมจะลงให้ในเพจแล้วกันนะครับก็จะได้อ่านกันได้ว่าค่าน้ำค่าไฟอะไรยังไง อ่ามีประกันสังคมประกันสังคม ที่เรากำลังพยายามจะต่อสายถึงรัฐมนตรีแรงงานนะครับประกันสังคมประกันสังคมบอกแล้วเอากระดาษผมไปทิ้งไว้ไหน ขอหนึ่งนาที